สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะครับ จะมายำปลากระป๋องนะครับ ยำปลากระป๋องนะครับอ่าเนี่ยนะครับ มันจะใช้ปลากระป๋องยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้ออะไรไม่สำคัญหรอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เรากินแล้ว เรากินได้ กินแล้วมันอร่อย นั่นแหละครับ คือสิ่งสำคัญนะครับ เนี่ย มาเทปลากระป๋องก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เนี่ย เรียบร้อย ใส่ถุงขยะนะครับ หั่นพริกใส่ จะหั่นยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมหั่นให้มันดูดีไปอย่างนั้นเองนะครับ เราจะหั่นตรงๆ หั่นแบบไหนเราก็หั่นไป ทำทานเอง ทานคนเดียว ไม่ต้องมีใครมาบ่นว่าอร่อยไม่อร่อย เราทานคนเดียวอร่อยอยู่แล้วครับ อร่อยไม่อร่อยเราก็โทษตัวเราเองนะครับ กินเรียบง่ายครับ ใส่แค่นี้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อ่าครับ ทีนี้ เราก็จะ มาหั่นตะไคร้ ใส่นะครับ ทุกวันนี้เวลาของแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นเวลาเร่งด่วนนะครับ ช่วงเวลาทำงาน แต่ช่วงนี้ work from home ก็คงจะมีเวลาเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะเสมอไปนะครับ บางท่านเนี่ยงานเยอะงานยุ่ง จับเจ้าขุกอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาก็คงจะ มีเวลาน้อยอยู่ดีนะครับ แทบจะไม่มีเวลามาทำอาหารทาน เองนะครับ ก็ต้องซื้อเขาทานโดยที่ ไม่ได้ทำทานเองนะครับ กวาดใส่เลย นะครับ กวาดใส่เลย ทีนี้ มะนาวนะครับ มะนาวเนี่ยชอบเปรี้ยว ก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้อยๆนะครับ เนี่ย ใส่เข้าไป แค่นี้ก็หรูแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เช็ดมือหน่อยกระดาษทิชชู่นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ขาดไปได้ก็นี่เลย ที่ผมต้องเติมต้องใส่นะครับ ใส่เข้าไปนิดนึง ไม่ใส่มากครับ อันนี้ไม่ใส่มากครับซีอิ๊วขาวเนี่ยเด็กสมบูรณ์เนี่ย ขาดไม่ได้อีกก็นี่เลยนะครับ ใช่เหรอยำก็ต้องใส่ปลาร้าเหรอไม่รู้แล้วครับแต่ผมใส่นะครับ ก็ไม่ใส่เยอะอีกตามเคยครับ ใส่พอรู้รสนะครับ เนี่ย เรียบร้อยตามสูตรฉบับของผมนะครับ แล้วก็โซเลเลย เครื่องเคียงผมก็ไม่ใช่เครื่องเคียงครับผักแก้มนะครับ ยำมาม่าเออเนี่ยยำโอ้ย ยำปลากระป๋องเช้านี้ครับ อ่าซูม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  ยำปลากระป๋องครับเช้านี้ครับ แซ่บแซ่บอร่อยอร่อยครับ